เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ล้างเช็คระบบใหม่นะครับ แล้วก็ทำกันคลายนะครับทำกันคลายตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเขาควายใหม่นะครับ ก็เช็คระบบคลิกเสียงนะครับ ความลื่น ครับเบรกครับลองเล่นดูครับผม นิ่มๆ เรียบร้อยครับ